สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน และนี่คือคลิปเสียงสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันยามเช้ากับเรื่องราวดีๆ วันนี้มีเรื่องมาเล่านั่นก็คือ ชีวิตที่ดีสร้างได้ ผู้ฟังทุกท่านครับ คำว่าชีวิตดีเป็นสิ่งที่ใครๆก็ต้องการ การดำเนินชีวิต การใช้ชีวิต การมีชีวิต ชีวิตที่เหลืออยู่ ชีวิตหลังวัยเกษียณ ชีวิตที่สร้างใหม่ ชีวิตครอบครัว ล้วนแล้วแต่ต้องการสิ่งที่ดีเข้ามาทั้งสิ้น ผู้ที่ชาญฉลาดก็จะแสวงหาสิ่งที่เป็นองค์ประกอบที่จะนำมาใช้กับครอบครัวและตัวของเขานะครับ เรามาดูกันว่าแล้ววันนี้ชีวิตที่ดีสร้างได้นั้นมีข้อมูลอะไรมาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าการที่เราจะสร้างชีวิตของเราให้ได้ดี จุดเริ่มต้นเช่นเดียวกันครับ เพียงแค่เรารู้สึกผ่อนคลายสบายจิต คำว่าผ่อนคลายสบายจิต มันหมายถึงว่าเราจะต้องปล่อยให้จิตใจของเราโล่งโปร่งนะครับ ไม่ใช่ตึงเครียดตลอดเวลา เป็นถ้อยคำที่สละสลวยเขาบอกว่าผ่อนคลายสบายจิต เพื่อพิชิตสิ่งใหม่ๆ มุ่งมั่นก้าวเดินไปความเติบใหญ่นั้นรออยู่ ชีวิตแสนสดใส มั่งคั่งได้ใจต้องฟู นอกจากต้องเรียนรู้การมีครูยิ่งสำคัญ ความหมายเขาบอกว่าการที่เราดำเนินชีวิตโดยปราศจากครูหรือโค้ชบางครั้งอาจจะล้มลงได้ การมีครูเป็นสิ่งที่ดีอย่างน้อยครูก็คอยเตือนตน ในขณะเดียวกันใจที่ฟูหมายถึงว่าจิตใจเราเนี่ยจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีจิตใจที่แข็งแกร่งนะครับ ชีวิตสดใสได้เนี่ยมันมาจากหัวใจของเราเนี่ยแหละครับ การที่มุ่งมั่นและก้าวเดินต่อไปอย่างชาญฉลาดเนี่ยมันมีสิ่งดีๆมีความเติบใหญ่เขารออยู่อยู่แน่นอนนะครับ ฉะนั้นนี่นอนแน่นอนนะฮะในวันนี้เรื่องของจิต เรื่องของใจ เรื่องของการก้าวเดินอย่างไม่หยุด เรื่องของการมีครูมีโค้ชล้วนแล้วแต่เป็นองค์ประกอบสำคัญของชีวิตครับ ขอย้ำว่าชีวิตที่ดีนั้นสร้างสรรค์ได้นะครับ ทำจิตใจให้สบายสบาย ดูเรื่องราวต่างๆ อย่างมีสติ เสพข่าวแล้วนำมากลั่นกรองมาคิดวิเคราะห์นะครับ ไม่ยึดติดจนเกินไป แต่ก็อย่าปล่อยให้ชีวิตนั้นเหลวไหลแล้วล้มลง ทุกท่านครับ สิ่งดีๆในชีวิตนั้นมาจากความคิดที่เรากำหนด ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีแต่ความสุข เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ